เป็นคนที่ตัวเล็กแต่มีพุง
จากแต่ก่อนไขมันในท้องอ่ะ 6.8 กิโลทุกคน ตอนนี้ไขมันในท้องเหลือแค่ 5.6
ตัดสินใจมาดูดไขมันที่ KMB แห่งนี้ค่ะ
พุงหมาน้อยหายแล้วมั่นใจขึ้น 100% ไขมันลดลงไปเยอะมากในช่องท้อง
เป็นคนที่ตัวเล็กแต่มีพุงเตี้ยตันอย่างเงี้ย ควบคุมน้ำหนักคือเราออกกำลังกายซึ่งไม่ลงค่ะไม่ลงค่ะ ตัดสินใจมาดูดไขมันที่ KMB แห่งนี้ค่ะ ที่มานี่ก็คือแบบดูรีวิวเยอะมากก็คือความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งแล้วก็หมอมีความ ชำนาญเชี่ยวชาญแล้วก็น้องๆที่นี่น่ารักมากให้บริการดีมากค่ะ ฝากถึงเพื่อนๆที่อยากจะมาดูดไขมัน KMB นี่คือปลอดภัยสะอาดน้องๆน่ารักก็ที่สำคัญไม่เจ็บด้วยค่ะ